ดีครับ เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวจะมาแกะแท็บเล็ตซัมซุงโชว์นะครับ อันนี้ รุ่น Tab 2ใส่ซิมได้นะครับ หรือรุ่น GTP 3100นะครับ ยี่ห้อซัมซุงนะครับ
มาริโอนี่ก็เป็นคน
วิธีการแกะนะครับ
ค่ะเพลงที่ร้องนี่
ก็คือ
มากเลยค่ะมาริโอ
สลีปไว้ก่อนก็ได้ครับ หรือใครจะปิดก็ได้ครับ อันดับแรกนะครับ ต้องเช็คดูก่อนนะครับว่า มีซิมมี micro SD หรือเปล่านะครับ
เพลงประกอบละครข้าบดินมานะคะแล้วก็
อันนี้
ติดตามหนึ่งในส่วนนะคะ
ก็แกะเหมือนใส่ซิมครับ
สวัสดีค่ะ
พอเช็คเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาเริ่มแกะกันนะครับ
สนับสนุนโดยสิงห์
วิธีการแกะนะครับ ให้เราเริ่มแกะหารอยครับ ให้เราเริ่มจิ้มเข้าไป
ยิ้มนิดๆพิชิตของแจกกับ
มันจะทำยากครับขั้นตอนแรกนี้ครับ
แรกของเราวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูงาน
แล้วก็จิ้มแล้วก็หมุนนะครับ
จะต้องมีธีมด้วยนะคะเหมือนงานแต่งงานเลยล่ะค่ะ
แบบนี้นะครับ หรือใครจะเอาใช้เท้าหนีบไปก่อนก็ได้ครับ เพื่อความสะดวก
หน้าเข้าโบสถ์หรือว่ามาโชว์คาบาเร่ก็ไม่รู้นะคะเนี่ย
นี่ครับพอมันดังแป๊กแล้วนะครับ เห็นรอยใช่ไหมครับ มันจะมีรอยดึงขึ้นมา แล้วก็งัดไปเรื่อยๆครับ
โอ้โหใส่ชุดคาบาเร่เต้นเพลงกาโวกาโวสุดยอดไปเลยลีลาแต่ละคนนะคะ
นี่ครับ ถ้าเครื่องใครเคยแกะมาแล้วมันจะแกะง่ายมากเลยครับ
ร้อนแล้วก็ไม่กลัวแดด
หรือใครมีเล็บยาวก็ใช้พวก ใช้เล็บก็ได้ครับ แต่ผมไม่ไว้เล็บครับ เล็บเลยสั้น จากนั้นก็เลาะๆไปเรื่อยๆครับ
โอ้คุณป้าคะงานนี้คุณป้าแย่งซีนไปคนเดียวเลยนะคะ
นี่ครับ
ท้ายกันด้วยเรื่องราวดีจากพี่จุ๋มค่ะพี่จุ๋มบอกนะคะว่าเรื่องนี้ไม่ขำแต่รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องทึ่งกับความสามารถของหนูน้อยวัย7 ขวบคนนี้ค่ะ
แล้วก็งัดงัดไปเรื่อยๆ
ส่งพลม14ไปบริจาคของให้โรงเรียนสมุทรสงครามค่ะโอ้ยจุ๋มก็เลยได้เจอเด็กอนุบาลตัวจิ๋วที่จำไม่
ถ้าทำครั้งแรกก็จะรู้สึกว่าเสียวหน่อยนึงนะครับ
ในฐานะตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาล
นี่ครับ เริ่มแกะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นด้านในมันเมนบอร์ดใหญ่มากเลยครับ ถ้าเอาไปใส่พวกเครื่องมินิ PC เนี่ยจะสุดยอดเลยครับ ตรงนี้ระวังหน่อยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องแกะก็ได้ทิ้งไว้ดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะพังได้ครับ เดี๋ยวพลาสติกมันจะงอ
ขอถามนะคะว่า
นี่ครับ
ที่น้องเขาพูดถึงย่อมาจากคำเต็มว่าอะไรและเป็นหลักสูตรของสถาบันไหน ถ้าทราบคำตอบก็
แล้วก็แกะไปเรื่อยๆครับ
มีเดียของเราวันนี้นีน่าแล้วก็เก็บตกลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ ภาพปิดท้ายของเราวันนี้ค่ะ จะพาไปดูฝูงควายที่จังหวัดจันทบุรี ชาวอำเภอสอยดาวเขาเลี้ยงไว้เพื่อขายให้กับชาวนาใช้ทำการเกษตรค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับที่มาทันเหตุการณ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ จากนั้นตรงมุมนี้จะเป็นส่วนที่แกะยากที่สุดนะครับ ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ไขควงก็แนะนำครับ ปากแบนหัวเล็กสุดครับ ที่มีในเซ็ต หรือซื้อมาเป็นเซ็ตเลยครับ เพราะว่าปากแบนธรรมดามันจะงัดไม่เข้า นี่ครับ มันจะถอดหัวได้ด้วย เปลี่ยนหัวได้
งานนี้ต้องมาค่ะ เพราะว่าเขามีการขายของออนไลน์ใช่ไหมคะ อยากจะพาไปดูบูธของพี่จังเลยว่าขายอะไรบ้าง ขายเสื้อผ้าเด็ก เพราะเราทำเล่มหนังสือ Family Travel ด้วย เราก็เลยมีเสื้อผ้าเด็กมาขาย ซึ่งถูกมากเลย เมื่อกี้เห็นแอบเห็นร้านนี้ราคา1,500ของเราขาย300
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็โชว์เทคนิคในการเรียกลูกค้าตามแบบฉบับคุณพี่ให้ดูหน่อยสิครับ
อย่างเช่นอันเนี้ยน้ำ พี่หน่องคะพี่หน่องทานพี่ทานหรือยังคะซอยด้าเนี่ยเป็นน้ำเต้าหู้ใช่ไหมคะ ซึ่งพี่สวยอยู่แล้วแต่สวยจากภายในอีก เอาสักกี่ขวดดีเพราะเราบอกว่าคือเขาเป็นคนสวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว แล้วพอทานนี้เข้าไปจะสวยจากภายในมันจะกระตุ้นความรู้สึกภายในของเขาออกมา อันดับแรกเนี่ยเราต้องเรียกให้คนเนี่ยเข้ามาที่ร้านก่อน มาเลยค่ะมาเลยค่ะน้องคะเห็นหนุ่มๆไม่ได้นะคะ
ลูกค้าหล่อทั้งนั้นเลยค่ะนวดให้แกหน่อยนะคะ
ลืมบอกอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับ คือ
work กว่ามั้งครับ มาดูลีลาทางฝ้าน้อง
ที่ว่า ถ้าถอดฝาออก Wi-Fi จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ
คือหรือน้ำเต้าหู้นี่เองคือเหมือนกัน
มันมีวิธีแก้ครับ เดี๋ยวค่อยทำให้ดู
น้ำเต้าหู้นี่มันคืออันเดียวกันหรือเปล่า
แก้ก็ไม่ค่อยยากครับ
ชื่อโซยังค่ะนมถั่วเหลืองนะคะเราต้องโชว์ผิวพรรณอันเซ็กซี่นิดนึงนะคะว่าดื่มแล้วผิวก็จะดีอย่างนี้นะคะดื่มแล้วผิวก็จะดีอย่างนี้นะคะดื่มนมถั่วเหลืองทุกวันรับรองว่าไม่มีวันแก่ไม่มีใครเรียกว่าป้าแน่นอนค่ะ
แหมนี่ถ้าใครมาเรียกว่าป้าอย่างที่คุณน้องว่าแล้วคงจะเจ็บจี๊ดเข้าไปถึง DNA แง่แง่ละถ้าใครไม่อยากเป็นป้าเป็นยายล่ะก็ดื่มน้ำเต้าหู้ทุกวันสิครับจะได้ตึงตึงตึงแล้วไปถึงหู
เริ่มแกะตรงปุ่มได้แล้วครับ ปุ่มจะแกะ ปุ่มกับที่ใส่ซิมจะแกะยากหน่อยครับ
ช้อปปิ้งอย่างเดียวเลยเนี่ยได้ทั้งของแบรนด์เนมราคาแบบว่าช็อกมากเลยถือได้ไม่ได้ไม่รู้ซื้อไว้ก่อน รองเท้าอีกสองคู่ไม่ต่อไม่ต่อเอามาเลยมาเลย เขาถูกของเขาถูกมากถูกจริงเดี๋ยวโชว์กระเป๋าเลยนี่นะมีถุงพร้อมนะคะ อันนี้ของมือสองมีถุงพร้อมก็คือยี่ห้อซิลีนของจริง
นี่ครับ
ดูกางเกงน้องเขาต่อเดี๋ยวซื้อให้หมดทุกร้าน
ได้แล้วครับ
ขายแล้วไงแต่ไม่เป็นไร
ตัวเครื่องใน5ปุ่ม ปุ่มมันจะอยู่ทางนี้นะครับ กดเข้าไปมันก็จะเปิดใช้ได้ แต่ว่า Wi-Fi มันจะต่ำ เพราะว่าสังเกตที่ฝาที่เรางัดกันนะครับ มันจะมีไอชิปดำๆตรงนี้ครับ เป็นเสาอากาศ Wi-Fi ครับ แค่นี้ครับ ก็เลยได้ดัดแปลงครับ หาสายไฟเส้นเล็กๆครับ เอามาต่อกับตัวจุดตรงนี้ครับ วิธีการดูคือลองเอามาทาบกันนะครับ
ไส้กรอกเราเนี่ยจะเป็นไส้กรอกหนังกรอบค่ะแล้วก็
ทาบกันแล้วก็ดูว่าไอชิปดำเนี่ยมันตรงกับตรงไหนครับ สรุปผลที่ได้คือตรงกับตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะลองดูครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่เราถอดตัวนี้ออก
อร่อยแน่นอนค่ะแซ่บแน่นอนค่ะแซ่บเวอร์ค่ะ
ลองเช็คสัญญาณ Wi-Fi ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้ Connect ของ Love Home อยู่นะครับ นี่ครับ สัญญาณจะลดเหลือแค่ขีดเดียวทันทีครับ ขีดถึง2ขีดครับ ทั้งที่อยู่ใกล้มากครับ วิธีแก้คือนะครับ ไปหาสายไฟเอามาเดิน ประมาณนี้ก็ได้ครับ หรือใครจะเดินต่อไปนอกเครื่องก็ได้ครับ แต่เพื่อความสวยงามแนะนำเดินในเครื่องดีกว่าครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงช่องนี้ครับ มันสามารถเสียบเข้าไปได้เลยครับ
เป็นสูตร hypoallergenic ที่ผ่านการทดสอบแล้วว่า
พอเสียบเข้าไปแบบนี้แล้วนะครับ
เหมาะกับผิวบอบบางของลูก
ก็เดี๋ยวจะมาสแกนกัน
หอมจนอยากหอม
นี่ครับได้เต็มเลยครับ ทั้งที่ตะกี้ได้แค่ขีดเดียวเองครับ เดี๋ยวก็
เพราะการไปโรงเรียนวันแรก
ปิดไปก่อน
และเจอหลายอารมณ์ ต้องเล่นกีฬา
แล้วก็เอาเทปมาเสริมได้ง่ายๆครับไม่ยาก บวกกับเสาอากาศเติมอีกยิ่งดีครับ
ด้วย Pro Plus Plus คุณประโยชน์ด้วย DHA และ Golf LC
แล้วแบตนะครับ แบตก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ ก็คือเอาไขควงแกะตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงอันนี้ออก
คงไม่พอยาย่าต้องการ
ก็ได้ครับ ขอบคุณครับ